คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวข้องกับสามบ้านอลเวงนะครับผมให้แง่คิดอย่างนี้นะครับ คนกลุ่มหนึ่ง คุณจะอยู่เฉยหรือคุณจะอยู่นิ่งหรือคุณจะพยายามนะครับไม่ช่วยลุงป้า ไม่ให้เข้าสู่กระบวนการ คุณกลัว คุณไม่กล้า หรือคุณเจตนาที่จะให้ลุงป้าถูกกระทำอันนั้นไม่รู้ อันนั้นไม่ทราบ แต่รู้แค่ว่าลุงป้าถูกโดดเดี่ยว ป้าถูกโดดเดี่ยว คุณนายแปลงผักถูกโดดเดี่ยว จากครอบครัว ถ้าจะพูดด้วยความเป็นธรรมเป็นจริง คุณนายแปลงผักกับลุงช่าง เขาต่อสู้ด้วยตัวของเขาเอง ทีมทนายและ เอฟ ซี ของลุงป้า ร่วมหัวจมท้าย ร่วมสุขร่วมทุกข์ ยังมีครอบครัว มีลูกๆของเขาคอยเป็นกำลังใจ มีผู้หลักผู้ใหญ่และ เอฟ ซี ช่วยสนับสนุน ผลักดันอยู่ข้างหลัง โดยไม่มีสามบ้านมาเป็นกำลังใจเลย ตอนนี้มันไกลเกินไปแล้ว มันไกลเกินไปแล้ว และแนวโน้มต่างๆ ออกมาดี ทีมทนายทำงานอย่างสุดความสามารถ เอฟ ซี มอบข้อมูลต่างๆ ให้สุดความสามารถ มันมาไกลแล้วครับ คุณนายแปลงผัก ลุงช่าง และทีมทนาย และทุกท่านที่สนับสนุน ต่อสู้มาจนทุกวันนี้ มีสุขร่วมสุข มีทุกข์ร่วมทุกข์ จนทุกอย่างเดินทางมาไกลครึ่งทางขนาดนี้แล้ว ดังนั้นสามบ้านจะมาพูดอะไรนั้น หนึ่งครับ ผมย้ำตั้งนานแล้วครับ ถ้าเขาจะแสดงเกลียดกันโกรธกันด่ากันก็ไปเข้าไปครับ เราก็ถือว่าเรากำลังอยากดู ก็ถือซิว่ามีช่องทีวีหนึ่งเขาพยายามที่จะซื้อโฆษณาให้ละครนั้นเนี่ยมาทำให้เราเห็น ถ้าเราจะตั้งตาดูละครเรื่องนี้ ใครอยากดูละครเรื่องนี้ก็หันไปดู เขาจะแสดงอะไรอย่างไร เขาจะกำกับบทอะไรอย่างไร เขาจะโกรธกัน เขาจะฟ้องกัน เขาจะอะไรอย่างไร ก็ปล่อยเขาไปทำ ก็ปล่อยเขาแสดงไป ให้เขากำกับกันไป มันไม่ได้ช่วยลุงป้าเลย มีหนำซ้ำมันยังทำอะไรครับหนึ่ง ทำให้เหมือนเกิดปัญหา ทำให้เหมือนว่าทะเลาะกัน เมื่อทะเลาะกันคงคิดว่าถ้าเขาทะเลาะกันกับแม่น้อง แสดงว่าเขากำลังจะแสดงตัวว่าเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแม่น้อง ถ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแม่น้องคงคิดว่านั่นคืออยู่ฝั่งลุงป้าแล้วครับ ไม่ใช่ครับ ถ้าสมมุติว่าคุณด่าแม่น้อง แล้วเกิดว่าพวกเราไปตามดูแล้ว อยากด่าแม่น้องไปด้วยล่ะครับ พวกเราก็ถูกฟ้องครับ พวกคุณไม่ได้ฟ้องกัน ดังนั้นต่อให้คุณด่ากันเหมือนจะแสดงว่าอยู่คนละฝั่ง แต่เราไม่นับว่าคุณคือฝั่ง ลุงป้าครับ คุณก็ตั้งฝั่งของคุณเองในสามบ้านนี่แหละครับ ต่อมาเพื่ออะไรครับ ถ้ามีคนดูเยอะขึ้นเยอะขึ้นมีเรียกว่ามีวิวมากขึ้นมากขึ้นแสดงว่า ติดต่อติด ต่อติด เชื่อมโยงติด มีคนมาดูมากขึ้นมีคนข้างนอกดูมากขึ้น ดูพวกคุณทะเลาะกัน หรือคิดว่าเฮ้ย คิดว่าเราอยู่ฝั่งฝั่งทางนี้แล้วนะ มุกต่อไปคือ คนหนึ่งจะไปฟ้อง มุกต่อมาคือ จะไม่ฟ้องหรือจะอะไรก็แล้วแต่ ที่ไม่ไปสู่กระบวนการ ต่อสู้แน่ๆมุกต่อมาคือ ถ้าฟ้องฉันจะแฉ ถ้าฟ้องจะแฉ มุกต่อมาคือ เฮ้ยมันจะแฉแล้วว่ะ เฮ้ยพวกเราไปเป็นกำลังใจมันหน่อยให้มันแฉมันแฉ มุกต่อมาคือไม่แฉ <laughs> ไม่แฉ แล้วอะไรต่อครับ อ้าวซวยแล้วกูถูกหลอกอีกแล้ว ไม่แฉ ไม่แฉ อ้าวยังไงอ่ะ ก็คือดีกัน ถ้ามันเป็นไปตามนี้ก็คือ มันเป็นคอนเทนต์ ดังนั้นถ้าไม่ให้ความรู้สึกนี้เกิดขึ้น คืออย่างไรเราก็ขอไม่เข้าร่วม เราไม่ขอเข้าร่วมเราไม่อยากนำพวกท่านมาอยู่ฝั่งเราเราไม่เข้าไปอยู่ฝั่งท่านดังนั้นในสามบ้านท่านก็จัดฝั่งกันเอาเอง ฝั่งแม่น้อง ฝั่งน้า จะทะเลาะกันจะอะไรกันก็พวกเราก็ขอดู ถ้าเราเบื่อแล้วก็ดูโฆษณา ถ้าเราอยากดูอีกแล้วก็ กดโฆษณาออกแล้วก็จะดูละครต่อไป มันก็มีแค่นี้จริงๆอย่าทึกทักว่าท่านทะเลาะกันแล้วท่านอยู่คนละฝั่งแล้วแล้วพวกเราจะทึกทักว่า พวกคุณคือฝ่ายลุงป้าไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะ เออ คุณจะเล่นอะไรกันก็แล้วแต่คุณจะเล่นกันโหดร้ายคุณจะเล่นกันทารุณก็แล้วแต่ ในที่สุด คุณก็จะมีการบอกว่า ถ้าฟ้องฉันจะแฉ จะแฉเรื่องข้าวอีกให้ละเอียดจะแฉเรื่องเงินนั้นเงินนี้ให้ละเอียด สรุปคือไม่ได้ช่วยอะไรเลย เพราะว่าการดำเนินคดีเขาไปไกลแล้วการดำเนินคดีเขาไปตามขั้นตอน เขามีวิธีการอื่นที่จะต่อสู้ มันไม่เกี่ยวกับสามบ้านแล้ว ดังนั้นสิ่งที่คุณพูดจะพูดซีดงซีดีไม่เกี่ยวแล้วครับทีมทนายเขาต่อสู้จน จนมีการเห็นแย้งแล้วอันนี้คือสมบูรณ์แล้ว ก็แก้ไขจุดบกพร่องนิดหน่อย ในระหว่างการเขียนเอกสาร ในการยื่นอุทธรณ์ ไม่เกี่ยวกับสามบ้านแล้ว สามบ้านไม่มีประโยชน์แล้วครับ เพราะพวกคุณอยู่ด้วยกันจนการต่อสู้มาถึงขั้นนี้แล้วดังนั้นพวกคุณไม่มีประโยชน์นะครับเราไม่ขอนับเป็นพวก ดังนั้นคุณจะใช้มุกไหนอะไรอย่างไรเพื่อจะทำคอนทงคอนเทนต์ก็ว่าไป ในที่สุดมันก็จะจบที่ว่า อย่าฟ้องนะถ้าฟ้องฉันจะแฉ ทางนู้นก็ไม่ฟ้องคุณก็ไม่แฉ ถ้ามีคนหลุดไปเรียกว่าอ้าวถูกหลอกอีกแล้ว นะฮะดังนั้นเรื่องนี้ครับ พวกเราจะดูคุณห่างๆถือซิว่าเรากำลังดู ตลก ดูละคร ถ้าเราเบื่อแล้วก็ดูโฆษณาหมายความว่าถ้ามันเป็นละครจริง ถ้ามีโฆษณามาเราดูโฆษณาดีกว่าสนุกกว่า นะครับดังนั้น ไม่ได้ผล ไม่ได้ผล สามบ้านอยู่ยังไงก็อยู่งั้นต่อนะครับเพราะว่าลุงป้าเขาต่อสู้ ภายใต้ความยุติธรรมความเป็นธรรมของเขาเท่าที่จะหาได้ เขาหากันเอง ไม่ต้องการสามบ้านแล้ว เพราะสามบ้านทำให้เขามายืนอยู่ตรงนี้ต่อสู้ขนาดนี้ เสียเงินเสียทองเสียเวลาถูกชาวบ้านถูกสังคมด่าประนามย่ำยี ดังนั้นตรงนี้ ถือว่า ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของมันแล้วมาถึงขั้นนี้แล้ว นะครับเขาจะต่อสู้ของเขาเอง อย่ามาอย่ามานะครับเอาไว้การต่อสู้จนถึงที่สุด วันนั้นค่อยมาว่ากันเพราะคุณจะแสดงอะไรต่างๆตอนนี้ไม่มีผลแล้ว ไม่มีผลแล้ว ถูกนับโยงไปว่า พวกคุณคือคนอยู่ฝั่ง ที่ผลักดันให้ลุงป้าถูกดำเนินคดี นะก็พูดตรงๆง่ายๆอย่างนี้นะครับคุณจะเล่นอะไรไปด่าทอกันไปไม่เกี่ยวกับลุงป้า อย่าพยายามที่จะขยับเขยื้อนเพื่อให้สังคมรู้ว่า คุณอยู่ฝั่งลุงป้าแล้วนะ เดี๋ยวจะกลายบอกว่าลุงป้านี่แหละเป็นคน ยั่วยุให้คุณไปด่าอีกคนหนึ่งก็ได้ดังนั้น ตัด ตัดตรงนี้ไปก่อนนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกันนะ ส่วนใครจะติดใจไปดูไปชมไปเชียร์ จนยอดวิวเปี้ยงป้างเปี้ยงป้าง ก็แล้วแต่ครับมันเป็นสิทธิเสรีภาพของแต่ละคนที่จะคิดจะอ่านนะครับเราไม่สามารถที่จะไปห้ามไปบอกแน่นอนนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอะไรจะเกิดขึ้นมันก็จะเกิดขึ้นทุกอย่างเป็นไปตามกรรม เราอยู่ตรงนี้เราพอแล้ว เราพอแล้วนะครับพวกเราพอแล้ว ลุงช่างพอแล้ว คุณนายแปลงผักพอแล้ว เอฟ ซี ที พี พอแล้ว เราจะอยู่อย่างนี้ของเรา อย่างมีสติไป